แกลนสปอร์ตเผยโฉมชุดแข่งวอลเลย์บอลหญิงไทยใน VNL สองพันยี่สิบสาม มีให้เลือกสี่สี ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ แกลนสปอร์ตเปิดตัวชุดแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปี สองพันยี่สิบสาม ภายใต้แนวคิด The Phenomenon การรวมพลังครั้งสำคัญของนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ที่จะมาสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ให้โลกต้องจดจำ โดยมีสีสี น้ำเงิน แดง ขาว ดำ เราลองมาฟังความคิดเห็นของนักกีฬาและแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ บีมพิมพิชยาก้งรำ นักตบสาวทีมชาติไทยกล่าวว่า ลายเสื้อปีนี้มาในธีม Phenomenon หรือปรากฏการณ์ ซึ่งจะเห็นลายต่างๆ คือสายฟ้า พายุ และอื่นๆบนเสื้อ เพราะว่าปีนี้เราจะมาสร้างปรากฏการณ์กันค่ะ ส่วนตัวชอบสีน้ำเงิน เพราะว่าปีที่แล้วไม่มี แต่ปีนี้สีน้ำเงินกลับมาให้เราได้ใส่ ก็เลยชอบค่ะ ใส่แล้วรู้สึกเนื้อผ้าดีมาก เบาสบาย เวลาเล่นแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่า การที่ใส่เสื้อแล้วดูไม่ดี อะไรอย่างนี้ กางเกงก็ชอบค่ะ เพราะว่าเนื้อผ้าดีมากเลยค่ะ กระชับสัดส่วนดีมากค่ะ ฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ปีนี้พวกเราจะกลับมาสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขณะที่เตยหัตถยาบำรุงสุขเปิดเผยว่าชอบทุกชุดเลยค่ะ สำหรับชุดแข่งขันในปีนี้ โดยเฉพาะสีแดงเวลาใส่แล้ว จะรู้สึกว่ามีความร้อนแรงและรู้สึกมีพลังมากๆ ยิ่งลวดลายบนเสื้อก็มีความจัดจ้านมาก ขอฝากให้แฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทย ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆ ยิ่งรายการในปีนี้มีความสำคัญมากๆทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นรายการเล็กหรือรายการใหญ่ เนื่องจากมีผลกับการคัดเลือกไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสทั้งหมด ฝากเชียร์พวกเราด้วยค่ะ ความคิดเห็นนี้จากชาวเวียดนามบอกว่า เอฟ ไอ วี บี กำหนดให้ต้องมีสีขาว ปีที่แล้วคนไทยไม่ชอบสีนี้ ในที่สุดปีนี้ก็มีครบทั้งสี่สีสุดยอดเลย ชาวเวียดนามท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า เคยฟังปิยนุชให้สัมภาษณ์ในวิดีโอว่ามีดราม่าเกี่ยวกับสีเสื้อ เมื่อสวมเสื้อสีขาวมักจะแพ้ตลอด ฉันไม่อยากให้คนคิดแบบนั้น แต่ฉันก็ไม่ชอบสีนี้มาตั้งแต่เกมที่พบกับเบลเยียมแล้ว โดยในแมตช์นั้นแพ้และมีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บ ความคิดเห็นนี้จากชาวเวียดนามเข้ามาตอบว่าก็อาจจะจริงนะ ปีที่แล้วใส่เสื้อสีขาวเป็นลางบอกเหตุ ถ้าปีนี้ออกมาสีสีก็สามารถเลี่ยงสีขาวได้เหมือนกัน ความคิดเห็นนี้จากชาวเวียดนามบอกว่าราคา หกแสนหกหมื่น ดองสำหรับหนึ่งตัวในเวียดนามถือว่าดีมาก หวังว่าทีมเวียดนามจะขายเสื้อเหมือนกับทีมไทยบ้างนะ เพื่อให้แฟนๆได้มีโอกาสสนับสนุนทีม ความคิดเห็นนี้จากชาวเวียดนามบอกว่าชุดแข่งใหม่ก็ดูสวยดีนะ สาวๆทุกคนก็ดูน่ารักดี แล้วชุดแข่งทีมชาติของพวกเรา มีการออกอัลบั้มภาพแบบนี้บ้างไหม ความคิดเห็นนี้จากชาวฟิลิปปินส์บอกว่าถือเป็นเรื่องที่ดีได้เห็นถึงการสนับสนุนจากภาครัฐและสปอนเซอร์อย่างแท้จริงชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าสิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์ที่พิสูจน์แล้วว่าไม่เหมือนกับปรากฏการณ์อื่นๆในขณะที่เสื้อแข่งของฟิลิปปินส์นั้นเรียบง่ายมากธรรมดาสุดๆไม่มีการดีไซน์ใดๆเลยความคิดเห็นนี้จากแฟนกีฬาชาวไทยบอกว่าแกลนสปอร์ตน่าจะเปิดตลาดไปสนับสนุนเสื้อทีมชาติให้ทั้งเวียดนามและฟิลิปปินส์นะออกแบบให้เขาสวยๆเหมือนทีมไทยผมว่าน่าจะโกยยอดขายได้เยอะอยู่นะในแถบฟิลิปปินส์ความคิดเห็นนี้บอกว่าตั้งแต่ดูมาตั้งแต่เจ็ดเซียนเราว่าสวยทุกชุดเลยดูมาตลอดค่ะการออกแบบต้องยกให้ไทยเราสวยคนละแบบคนละปีสนับสนุนทุกแบบค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่าแกลนสปอร์ตมาตรฐานชุดกีฬาของไทยสุดยอดตลอดกาลอย่าว่าแต่สาวไทยใส่เลยเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ใส่ก็สวยทั้งนั้นแบรนด์ไทยไม่เป็นรองใครในโลกครับไม่ได้ค่าสปอนเซอร์หรอกนะครับของไทยดีจริงๆความคิดเห็นนี้บอกว่าเราว่าปรับแต่งรูปเกินไปจนดูไม่ออกว่าเป็นใครเหมือนกันนะแต่ชุดเราชอบแดงและน้ำเงินสวยดีความคิดเห็นนี้บอกว่าพี่เวียดนามเนี่ยบางคนรู้ลึกรู้จริงเพราะเขาติดตามสาวๆเราตลอดรู้แม้กระทั่งเรื่องเสื้อขาวความคิดเห็นนี้บอกว่าใช่เลยเหมือนเวียดนามว่าใช้ Photoshop มากไปจนแทบไม่เหลือเขาเดิมความคิดเห็นนี้จากแฟนชาวไทยบอกว่าทีมไทยเสื้อจะเข้ารูปสวยแขนไม่เว้าลึกเกินไปตัวยาวคลุมสะโพกไม่โป๊กางเกงกระชับทำให้คล่องตัวดีถ้าเป็นเวียดนามเสื้อตัวหลวมไม่เข้ารูปวงแขนกว้างลึกมากจึงดูไม่สวยกางเกงก็หลวมๆเหมือนกางเกงซ้อมล้าสมัยไปหน่อยส่วนฟิลิปปินส์ตัวเสื้อสั้นรัดรูปมากทั้งเสื้อและกางเกงไม่สวยแต่ก็ไม่ล้าสมัยสรุปของไทยสวยที่สุดดีมากที่มีสีสีเพิ่มน้ำเงินเข้ามาให้เลี่ยงใส่สีขาวได้แต่ปีนี้สีน้ำเงินไม่สวยสดสีออกหม่นๆดูไม่เข้มขลังสวยเท่าสีดำและแดงและส่วนบนคออกบนก็ไม่สวยมีคอตั้งขึ้นมาดูขัดตายังไงชอบกลเสื้อกีฬาที่มีคอปกคอตั้งมักไม่สวยไม่ว่ากีฬาชนิดใดๆสู้แบบคอวีหรือคอกลมแล้วเล่นสีตกแต่งจะสวยกว่าเยอะแบบของปีที่แล้วสวยกว่ามากๆเลยคุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ